โดดโดดก่อน มันเป็นสายไฟเด้สายไฟ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
โอ้ยว่าแล้ว เอ้ยมันจอดสายไฟสายเฮ้ยสายไฟอยู่ตั้งแพ้เจ้าลงมา จะจอดสายสายไฟสายไฟ โดดโดดก่อน มันเป็นสายไฟเด้ติดเปิ้ลนะกะสายไฟมันอยู่ห้าหน้าเงา สายไฟ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
โอ้ยว่าแล้ว
เร็วรถ
โอ้ยลุงไปไหนแล้วลุงอะลุง
เร็วเร็วเฮียไปครับผมก่อน
เร็วเร็ว
โอเคอย่างแรกมันก็โคได้อยู่ แล้วรถก็โคขึ้นมาแล้ว
แล้วทำไมแบบไปล่ะ
แล้วก็กลัวสายไฟตรงนี้ไง
ก็บอกว่าสายไฟสายไฟ
แม่น่ะแม่น่ะ
โอ้ว่าเป็นยังเป็นยังไงนะเฮ้ย
โอ้ย ตะกี้ไฟช็อตมันน่ะ ดีที่ลุงงั้นปลอดภัยเนาะ
โอ้โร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 
โอ้ยตายตายตาย
ดีว่ะ มันมาจุ่มน้ำเลยดูดไปเนาะ
แม่นแม่น แม่ดีดีเดี๋ยวลุงมาโดนไฟดูดเนาะ
ปาดมาใจดวดกี้นะ นี่มันมันก้นพร้อมไฟดูดเลยกี้แน่
แม่นแม่นไฟขนาดนั้น
พอมามื่อนี้กะกี้มันจะได้เบาโล่นี่ไปฮับมันก้น
ก็เขากะจะจ้าอยู่ฮะนะเขากะเขากะ
แล้วนี่นี่ผมไปแจ้งไฟฟ้ายังไงนี่ฮะ
ยามมุงอย่าไปติดทานแหมนั่น
แล้วเบาเรื่องปริญญากี้ปริญญา
น้ำมันแห้งหนาตอนลุงมันว่ายน้ำจ้างนะ
เอออย่าเก่งเลยเขาจะสู้บ่ไหวแล้วนี่ตายหรอ
อ้าวแล้วแพ้แจ้งยังอย่างหรือยังนี่
นี่ที่ดูดสายคนไหนนี่นะ
บอแล้วเป็นแจ้งอะไรอย่างไผ่หรือยังนี่
ของหู้นะหู้จะแทงนี่หา
รถเหือมาติดโคนี่ไงล่ะ
เอ้โทรหาไฟฟ้าเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ฟันมันอย่าเดี๋ยวนี้
ก็โทรหาได้เป็นตัวเดียวจะมาได้ก็จะเรียกว่า